สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับวันนี้ผมจะลองเอาบีฮยองรันใส่จี้ทดลอง A บวกไปลองเล่นในแชมเปี้ยนลีกดูนะดูสิว่ามันจะบันเทิงหรือเปล่านะครับผม skill ของบีฮยองรันเนี่ยเราก็พอจะรู้กันแล้วเนาะก็เมื่อตก landmark นะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์จะ recharge พลังงานนะครับ หรือนะครับ มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์นะครับจะเหาะเหินเดินอากาศไปสร้าง landmark บนพื้นที่ว่างนะ ส่วน skill ที่สองก็ เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามจะยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์จะป้ายสี landmark ของฝ่ายตรงข้ามให้เป็นของเรา ในระยะเวลาสอง turn นะครับใช้ได้สองครั้งแล้วก็จะมี การฝ่ายตรงข้ามป้ายสี landmark เราด้วยนะมีให้ เจ็ดสิบเปอร์นะครับผม ผมจะใส่หมวกนะครับใส่หมวก กำแพงเหล็กนะครับก็เป็นหมวกป้องกันนะครับสองครั้ง ที่เป็น S บวกนะส่วนที่เป็น A บวกเนี่ยก็ก็มีนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบทดลอง A บวกนะครับเมื่อสร้างสามอาคารโอกาส เก้าสิบเปอร์จะวิ่งไปจุดสตาร์ทนะ ส่วนที่ที่สองก็ ตั๋วเครื่องบินช่วยชีพของ ซี อี โอ นะครับเมื่อตก เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามหลังจากที่จ่ายค่าผ่านทางแล้วมีโอกาส เก้าสิบเปอร์จะไปเที่ยวรอบโลกเอ้ยอันนี้ จี เอ็ม เขาเขียนผิดนะครับที่จริงอ่ะจี้เนี่ย ถ้าเราตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะเราจะยกเว้นค่าผ่านทางแล้วจะไปเที่ยวรอบโลกนะครับมันไม่มีมันไม่ต้องจ่ายนะไอ้จี้เนี่ย ส่วนจี้ที่สามนะครับก็เป็นตั๋วตั๋วทองด่วนพิเศษนะครับทดลอง A บวกนะเมื่อเมื่อตกนะครับพื้นที่เที่ยวรอบโลกโอกาส เก้าสิบเปอร์นะครับจะเดินทางโดยไม่ต้องรอทันทีก็บินด่วน เก้าสิบเปอร์นั่นเองนะครับผม ไปเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นดูดูซิว่ามันจะบันเทิงหรือเปล่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา ไอ้ยะ
ได้เล่นเป็นคนที่
<laughs> เจอกับเพ่ยเพ่ยเลยนะ เฮ้ยเพ่ยเพ่ยโอ้เพ่ยเพ่ยใส่สปริงมาด้วย ใส่โดนบริจาคมาด้วย
สิบสอง
เราเรามาในสายวิกนะครับเซตที่เราเล่นเนี่ย แต่เขามาในกึ่งล้มกึ่งวิกเลยนะ ดูที่ว่าเราจะสู้เพ่ยเพ่ยได้ไหมเนี่ย ถอยสิบไปแล้ว อืมไปข้างหน้าด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
สปริงติดไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอ้ยโชคดีที่สปริงไม่ติดนะครับสปริงไม่ติดนะ แม่เกือบไปแล้วถ้าสปริงติดนี่เราไม่ได้ land เลยนะ เคลื่อนที่ไปในแถวฟับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนลูก โดนแมวเขาออกไหมเนี่ย โชะโอ้โหดอกแรกโดนแมวก็ออกเลยจ้า เรา เรา
สี่
จะลงแลนด์มาร์กแล้วนะตอนนี้
พิเศษ
แปนเราใช้ไปเลยใช่ปะเดี๋ยวเราไป ไปลงแลนด์มาร์กก่อน
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โชะอืมเหาะเหินเดินอากาศนะครับเดี๋ยวเรา เออมาแถวนี้ก่อนไหมอ่ะปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เออ เออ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 มันไม่ชาร์จอะประเด็นอะทำไงเราจะทอยสิบได้ไหมเนี่ย ทอยสิบไม่เบิ้ลได้ไหมลูก พูดได้ได้ได้ ไฟแดงของฉันไฟแดงของฉัน
พื้นที่ที่จะย้าย
โชะเออหือเหาะเหินเดินอากาศนะครับเหาะเหินเดินอากาศเอาตรงนี้ก็แล้วกันเราวางเมืองคู่ไว้ก่อน
มาร์ค
เออ เบิ้ลสองนะครับเบิ้ลสองเพยเพยเบิ้ลสอง เดี๋ยวเขาเขาใส่อะไรมามั่งอ๋อใส่เป็นปืนใส่สปริงมาใส่ โดนโดนราชาบริจาคมา ไปข้างหน้าไหมเนี่ยเอ้ยยังดีที่ไม่ไปข้างหน้าไม่งั้นแล้วพระคุณเอ้ย
ตาฉันแล้ว
อันนะ เดี๋ยวเรา โอ้โห อะไรเนี่ย คือเราหมดแล้วนะไอ้แปนเราเนี่ยมันไม่ยังไม่ชาร์จนะครับมันยังไม่ชาร์จนะ ถ้ายังไม่ชาร์จเราก็ ใช้ไม่ได้อะแปนเนี่ยต้องรอมันชาร์จก่อน ดูที่ว่าเขาจะเอายังไงเอ้ยพวกจะล้มเราเว้ย
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเรา เบิ้ลไปก่อนเบิ้ลไปก่อนลูกเบิ้ลไปก่อนเออ
สิบสอง
เบิ้ลไปก่อนเบิ้ลไปก่อนวางเมืองไว้วางเมืองไว้
ตาฉันแล้ว
ลองตกเมืองตัวเองก่อนดิ ชาร์จไหมเนี่ยชาร์จไหมเนี่ย
เสียง
ชาร์จนะครับอ่าชาร์จแล้วชาร์จแล้วเดี๋ยวเรา ไปเลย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  อืม อ่า ไปแล้วเพ่ยๆพาเราไปทัวร์แล้วมั้ง ไปข้างหน้าไหมไปข้างหน้าจ้า อือหือ บังคับย้ายเราไปแล้ว
เมือง
แต่ว่าน่าจะติดหมวกเราอยู่นะเอ้าเอ้าหมวกเราโอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
หมวกเรา หมวกเราไม่ออกนะครับแต่ว่า ไอ้เนี่ยตั๋วบิน ซี โอ นะครับ
โอกาสได้
ตั๋วบิน ซี โอ เนี่ย มันยกเว้นค่ามันทางนะเดี๋ยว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 เรา ไปก่อนไปก่อนปั๊บอือหือไม่ชาร์จอ่ะ ไม่เหาะเหินเดินอากาศด้วยนะ
หก
พวกน่าจะจบวิกแล้วมั้งเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องไปกันก่อน เดี๋ยวเรา เบอร์หนึ่งสองก่อนได้ไหม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
สิบสอง ตาฉันแล้ว
อือหือไม่มีอะไรออกเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปกันก่อน เดี๋ยวพวกจะจบวิกแล้วล่ะ ไปลูก ฟับอือหือโดนแมวเขาออกนะ ตอนเนี้ยแปนแปนกับกล่องบินแล้วหมดแล้ว
Double สิบ
เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงไปข้างหน้าไหมไม่ไปเว้ยไม่ไปเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยกูยังเบิ้ลอยู่นะเอาแล้วเอาแล้วไปข้างหน้าไหมไปข้างหน้าจ้า หมวกเราเพิ่งออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะทำยังไงดีนะ จะไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลนะ ไปแดงฉันแดงฉัน
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
หอกขืนอากาศนะลูกเออชาร์จนะครับชาร์จทุกอย่างเรากลับมาเออเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลสองนะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลสองถ้าเบิ้ลสองได้นะป้ายสีปั๊บแล้วเราก็
สาม ตาฉันแล้ว
จะไปยกยกเว้นแล้วไปบินใช่ไหมยกไปบินเสร็จเดี๋ยวเรามามาลงตรงเนี้ย มาลงตรงเกาะเนี่ยเราก็จะจบลายได้เลยนะ เราตอนนี้เราหาทางเบิ้ลสองก่อนเบิ้ลสองลูกเบิ้ลสองได้นะครับ step ที่หนึ่งได้ละ
สอง
ป้ายสีไหม เอ้าโอ้ยต้องรับเมนูก่อนเหรอ โอ้เกียวซ่าด้วยเต๋าแตกนะ ป้ายสีไหมเนี่ย
ไม่นะ
โอ้โห
น่าจะแย่
บินด่วนนะครับบินด่วน ฟับสร้างก่อนสร้างก่อน เราจะป้ายสีให้ได้
Double สอง
อืมไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้า โอ้ยพวกก็จะจบวิกเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
พวกก็จะจบวิกนะ
สี่
ถอยสี่อ้าวอ้าวตกเมืองเราไม่มีอะไรหรอกสปริงออก
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราถอยสี่ให้ได้นะครับถอยสี่ให้ได้ สี่ลูกสี่โอ้ยถอยสาม
เสี่ยงดวง
เก็บการทั้งฟ้าอือหือ คือเราเต่าแตกเมื่อกี้เราลืมนะครับเราลืม
หก
ถอยหกไปทีนึง ยังไงเนี่ย ดูที่เขาจะทำไงเรา ไม่ไปข้างหน้านะ
ตาฉันแล้ว
หนึ่งลูกหนึ่งหนึ่ง ออกสองโอ้ยออกสองทำคลิปเป็นอะไรวะ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตังค์ไม่พอสร้างเหรอ ตังค์เราพอสร้างมันนะจะพอสร้างนะเดี๋ยวเราสร้างอะไรมาร์คคันไปก่อน เออ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคหายเตาแตกแล้ว คือตอนนี้เราหมด <laughs> เราหมดแล้วเหลือแค่หมวกป้องกันนะ
สิบเอ็ด
ถอยสิบเอ็ดไปจ้า โอ้ตึงมากเลยนะเกมนี้ เออไปข้างหน้าไปข้างหน้า หมวกเราออกไหมเนี่ยโอ้หมวกป้องกันเรา สุดยอด เกี๊ยวซ่าวาซาบิอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ใช้การป้องกันไหม
ใช้ใช้ใช้
ไม่นะฉันแล้ว
อืม
สาม
แล้วก็ไปลงแต่เมืองเขาด้วยนะประเด็นน่ะ เออทอยเบาๆเองแทนที่จะออกหนึ่งมันไม่ออกนะ
ไม่นะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ป้องกันค่า
หก
เออนอนกูไปก่อน
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
วางไว้ไหนเนี่ยสปริงเนี่ย เราจะทำยังไงวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อืม หกแล้วกันหกได้ไหมเออได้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  ไปก่อนไปก่อน เออ สร้างไว้ก่อนแล้วกัน เราอยากจะไปป้ายสีตรงเนี้ย เอาตกเมืองเราไม่มีอะไรหรอกเอางั้นแหละ เราอยากจะตกเมืองเราเพื่อจะเพื่อจะชาร์จอ่ะ
ตาฉันแล้ว
หนึ่งลูกหนึ่งหนึ่งลูกสองก็ได้เออชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย โอ้โหไม่ชาร์จเลย
เก้า
ไม่ชาร์จเลยเด้
ตาฉันแล้ว
ไม่ห่อหือด้วยกาดนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปไกลเลย
สิบ
ออกสิบอีกป้ายสีไหมเนี่ย รับเมนู เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ป้ายสีเนี่ยบียองรันเราป้ายสีไหมเนี่ย เออป้ายสีโอ้โหเพิ่งนึกได้ว่าป้ายสี มันเพิ่งนึกได้ว่ามันมีป้ายสีนะบียองบีฮยองรันเนี่ยเออ
สิบเอ็ด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว คือถ้าเราทอยผ่าน เกาะของเราเนี่ยเกาะของเราน่าจะ น่าจะโดนทุบนะ น่าจะโดนเราทุบเองอะ่ะ เออ
ตาฉันแล้ว
แน่ ออกคือเดินอากาศหน่อยชาร์จหน่อยลูกชาร์จหน่อยโอ้ไม่ชาร์จเลย
สอง ตาฉันแล้ว หก
เวนแล้ว ไปสีลูก โอ้โหป้ายสีไหมเนี่ยป้ายสีไหมเนี่ยป้ายสีไหมเนี่ย โชะเข้าไปดิ โอ้โห ไม่ป้ายสีไอ้เลวเอ้ย
ไม่นะ
หรือว่าหัวโนวะเลยไม่ป้ายสี
ดับเบิลสอง
อืมขโมยบัฟเรารัวๆจ้า
ยอด
ตัดการ์ดไปดิ <laughs> เราจะทำไงวะเนี่ย
เจ็ด
เอ้ยฟื้นฟูหน่อยเว้ย หมวกเราเนี่ยยังเหลือสองครั้งอยู่เลยนะ เออ สี่ลูกสี่ห้าได้หมดเลยเออชาร์จหน่อยชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย เฮ้ยไม่ชาร์จเลยหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราโดน skill ของเพ่ยๆเนี่ยมันเลยไม่ชาร์จนะ เอองงดีเนี่ย อ้าวกาดลงมาแล้วกาดลงมาแล้ว ชาร์จหน่อยลูกชาร์จหน่อยฟื้นฟูฟื้นฟูฟื้นฟูเออฟื้นฟูไม่ตายง่ายไม่ตายง่ายเรา เออเดี๋ยวเรา มานี่ อยู่แถวเนี้ย เราจะป้ายสีแลนด์นี้ให้ได้อ่ะ เออ สปริงวางไว้ไหนเนี่ย อ่า เบอร์สองลูก ได้อยู่ป้ายสีไหมเนี่ย โชว์ก็ไปยกเว้นแล้วไปเที่ยวรอบโลกนะเดี๋ยวเรา บินด่วนนะครับไปป้ายสีโชว์ก็ไปเรียบร้อยโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อ่ะ เจอเจอกับนาเดียนะครับโอ้โห โหดเด้วะแต่ละแต่ละตัวเนี่ยด่านเนี่ยนี่ก็แชมเปี้ยนลีกเนี่ย มีกันวิกมาด้วยนะโอ้ไม่ใส่หมวกเลยนะนาเดีย ไอ้ยะ มา เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย โดดด้วยแผ่นสปริงก็ติดนะครับไปในแถวด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ล้มเหรอนาเดียเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราถอยสีได้ไหม อย่าออกหกนะลูกโอเค เดี๋ยวเรา ขึ้นที่ไปแถวก่อนฟับ ฟับอืม เดี๋ยวเรา ถอยสีได้ไหมฟับเบิ้ลไหมเนี่ยอ่าเบิ้ลอยู่นะเบิ้ลอยู่ ไปแดงชั้น โชะเข้าไปชาร์จนะครับชาร์จเออ โชะเข้าไปเออ ห้าลูกห้า สวย เดี๋ยวเรา ไปตัด เราจะ โชว์ยกเว้นเก้าสิบเปอร์นะครับฟับ แล้วก็ไปบินใช่ไหมฟับ แล้วก็บินด่วนนะครับฟับ ชาร์จไหมชาร์จนะครับเหาะเหินอากาศไปทีนึง ฟับ อ่า ดูดีอะดูดีอะ งงมาแล้วนาเดียอะไรของมันวะ เบิร์นสองไปทีนึงได้ไหมได้ครับ
สอง
เหาะเหินอากาศนะ ฟับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
มันไม่ชาร์จนะเสียดายไม่ชาร์จเบิร์นสองไปอีกทีนึง
สอง
เออ เอ้ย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  เราเราลืมไปว่าเขามีไอ้นี่ เขามีกันวิกโอ้ย แย่แล้วแย่แล้ว เบิ้ลได้ไหมเนี่ยโอ้ยยังดีที่เขาเบิ้ลไม่ได้นะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ถ้าเขาไปเชิญเราใช่ไหมเราป้ายสีจบได้เลยนะ ป้ายสีไหมป้ายสีไหมป้ายสีไหม เรียบร้อย โอเคนะครับผมสำหรับบีฮยองรันใส่จี้ทดลองไอ้บวกนะ ถ้าการ์ดนี้มาเลยหลังนะครับผมแนะนำให้หาเลยนะครับให้หาเลยเออมันเล่นได้ยาวๆนะบีฮยองรันเนี่ย อ่าอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย